สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจนะฮะทุกท่านที่ติดตามชมผ่าน Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิว และขณะนี้เนี่ยผมยืนกันอยู่บริเวณแหมกลางถนนเลยนะฮะ เราเลยไฟแดงโรงเรียนเจริญราษฎร์มาประมาณ 100 เมตรนะฮะ 15:49 นาทีนะครับ ขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นท่านกำลังเดินธุดงค์ผ่านสหกรณ์การเกษตรเมืองแพร่จำกัดนะฮะ ก็เลย แยกไฟแดงมาประมาณ 100 เมตรนะฮะแม่ต้องบอกว่า ประชาชนเนี่ยนะฮะมายืนแล้วก็มานั่งรอกราบไหว้หลวงตาบุญชื่นกันเยอะจริงๆนะฮะ และอีกประมาณ 4 กิโลเมตรนะครับ ก็จะไปถึงวัดร่องกาดนะครับ เขตอำเภอสูงเม่น แม่ต้องบอกเลยว่าผมนี่ยืนอยู่เกาะกลางเลยนะฮะแม่เสี่ยงจริงๆ แต่ว่าอีกเลนหนึ่งไม่มีรถนะฮะก็เลยต้องมายืนดู มุมนี้นี่ภาพสวยมากๆนะฮะแม่พี่ฝนนี่ โอ้โห ขับรถอยู่เป็นไงฮะ <laughs> โทรศัพท์แบตหมดแล้ว <laughs> โชคดีนะครับ พี่ฝน แน่นอนจริงๆฮะ ก็เป็นพี่ฝนนะฮะขับรถให้นะฮะ สลับกันกับคุณพาร์คนะฮะแม่นี่จิตอาสา นะฮะเป็นไงมั่งครับวันนี้คุณอ้อม
ยอดค่ะสุดยอด
สุดยอดเอาลูกมาด้วยลูกก็หลับ โอ้โห แน่นอนจริงๆฮะ แต่แล้วนี่คือบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวเราจะเดิน ให้ดูบรรยากาศนะฮะยามเย็นวันนี้ที่เมืองแป้นะฮะโอ้โห ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศนี่ดีจริง ๆ นะฮะ
วันนี้พักไหนครับนี่
วัดร่องกาดครับ แม่แล้วต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ย แดดร่มลมตกจริง ๆ นะฮะ แต่ก็เดินกันเมื่อยเหมือนกัน เพราะว่าใช้เส้นทางกันยาวๆเลยนะฮะ
อะไรครับ
บนรถบนรถบนรถ
ไม่ผู้ใครไหม
และด้านหน้านี่นะฮะก็จะเป็นห้างสรรพสินค้านะฮะเป็นสุสานจีนก่อนนี่เราอยู่กันบริเวณหน้าสุสานจีน และข้างหน้าก็เป็นห้างสรรพสินค้านะฮะเดี๋ยว เราก็จะเดินตามหลวงตาบุญชื่นกันไปเรื่อยๆแม่
นี่ก็เฮสมาคม ของเขาบอปิโจอ่ะ ของเขาสมาคมอ่ะ หาปิโจอ่ะปิโจอะไรเฮไหน
15:51 นาทีนะฮะของวันอังคารที่ 6 เมษายน 2564 และเราอยู่กันนะฮะกับทั่วไทยนิวยังคงนำเสนออย่างต่อเนื่องนะฮะท่านผู้ชม ภาพบรรยากาศสดๆนะครับ แม่ต้องบอกเลยว่า พี่น้องชาวจังหวัดแพร่เนี่ย ให้ความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนากันเยอะจริงๆนะฮะ นี่ มาผมไลฟ์สดเนี่ยมาหลายเบรกแล้วนะฮะแต่ละเบรกนะฮะ โอ้โหต้องบอกเลยว่าประชาชนเนี่ยเยอะทุกที่ เมื่อสักครู่นี้ก็แหม่หายไปคนโทรมาตลอดเลยนะฮะว่าเอ๊ะไปไหน ก็ไปดูสถานที่มานะฮะ ดูสถานที่ไปดูวัดมานะฮะเพื่อจะนิมนต์ให้หลวงตาบุญชื่นเนี่ยท่านพักจำวัด ก็พระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดนะฮะวัดร่องกาดอำเภอสูงเม่น ก็ อนุญาตให้พักได้นะครับแหมชาวบ้านก็ดีใจกันยกใหญ่นะฮะตอนนี้ก็กำลังเก็บกวาดเช็ดถูจัดสถานที่กัน ผมก็บอกว่าเอ๊ะไม่ต้องหรอกไม่ต้องจัดอะไรมากนะฮะเขาก็ทำความสะอาด ก็เป็นการทำความสะอาดเพื่อรองรับนะฮะเผื่อว่ามีผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยนะครับมา ร่วมทำวัดเย็นแล้วก็มาร่วมฟังเทศน์ฟังธรรมนะฮะสนทนาธรรมกับหลวงตาบุญชื่น ฉันน้ำเหรอพี่ ฉันน้ำแล้ว ดีไม่เหนื่อยมากเพราะไม่ร้อนไม่อะไรนะ ก็ยังชั่ว แหมแล้วนี่ด้านหน้านี่นะฮะต้องบอกเลยว่าโอ้โห นั่งรอกันนะฮะต่อแถวกันคิวยาวเลยนะฮะไม่มีทางเว้นเลยจริงๆท่านผู้ชม โอ้โหนี่ฮะแต่ละคนนี่นำนมนำน้ำนะฮะมีดอกไม้มาด้วย โอ้โห แม่ก็ตามความเชื่อนะฮะเกิดชาติหน้าฉันใดนำดอกไม้ดอกบัว ดอกอะไรก็แล้วแต่มาถวายพระเนี่ยเดี๋ยวก็จะเป็นนางฟ้านางสวรรค์กัน ก็น่าจะเป็นความเชื่ออย่างนั้นนะฮะก็ขอให้เป็นอย่างนั้นกันด้วย <laughs> ผม
แหงนหน้าขึ้นครับแหงนหน้าขึ้นครับผมต้องก้มนะครับแหงนหน้าขึ้นนะครับ
โอ้โหต้องบอกเลยว่า ตลอดเส้นทางจริงๆนะฮะท่านผู้ชมฮะ ผู้หญิงข้างหน้าผู้หญิง พี่ข้างหน้า ครับและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมฮะเราอยู่กันบริเวณด้านหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งใน ตัวอำเภอเมืองฮะจังหวัดแพร่ แม่ต้องบอกเลยว่า คนเยอะจริงๆลอง พี่เอาน้ำไปลงก่อน คนบอก ไม่มีใครบอก เขารออยู่
ได้ยืนได้ครับยืนได้
ยืนได้ครับยืนได้ครับสาธุครับ
กระเป๋าสตางค์วัตถุมงคลนะครับธนบัตรห้ามถวายให้หลวงตาเคาะนะครับนะ
แม่ ต้องบอกเลยว่าวันนี้นี่บรรยากาศดีด้วยคนที่มานั่งรอกราบไหว้นะฮะหลวงตาบุญชื่นก็ไม่ร้อนไม่เหนื่อยหลายๆจังหวัดนี่นั่งกันนี่โอ้โหเหงื่อแตกซิกๆเลยนะตัวนี้ดำต้องใช้ครีมกันแดดกันเป็นครึ่งหลอดนะฮะบางคนก็ใช้ทั้งร่มทั้งโอ้โหเต็นท์มากางกันรอแม่แต่ว่าพี่น้องชาวจังหวัดแพร่นี่ร่มเย็นจริงๆนะฮะ
กระเป๋าสตางค์เอาลงเลย
ฝนตกปล่อยๆบ้าง นะตอนนี้ก็ไม่ตกแล้วฮะแหมแดดร่มลมตกจริงๆแล้วอากาศก็เย็นเย็นนะฮะท่านผู้ชม คืนนี้นี่นอนกันที่ศาลาวัดนี่ไม่ต้องเปิดแอร์เปิดพัดลมเลยนะฮะ เย็นจริงๆ
นี่แหละครับยายเนี่ย
กับประชาสัมพันธ์กันสักนิดนึงนะฮะสำหรับใครที่จะไปร่วม ทำวัดเย็นนะฮะแล้วก็ไปฟังเทศน์ฟังธรรมที่วัด ร่องกาดนะฮะ ก็ขอให้ ไปร่วมกันในเวลา 18.30 น.นะฮะ
กระเป๋า
แล้วก็จะมีการจัดตั้งโรงทานนะฮะสิ่งของต่างๆที่นำมาถวายกับหลวงตาเนี่ยนะฮะหลวงตาบุญชื่นท่านก็ เมตตานะครับบริจาคนะฮะเป็นทานทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวก็นำไปจัดตั้งโรงทานทั้งหมดเลย ท่านไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะ
เนี่ยอย่าออกมาให้หลวงตาเคาะนะครับนะต้องก้มกราบ
แหมเมื่อสักครู่นี้สัญญาณหายไปโอ้โหนี่นำเครื่องดื่มมาแหมเหมือนรู้จริงๆว่าหลวงตาท่านฉัน ท่านก็ฉันแต่ว่าจะคุมให้ท่านฉันวันหนึ่งไม่เกิน2 ขวดนะฮะ แหม แน่นอนจริงนะฮะพี่น้องชาวจังหวัดแพร่นี่รู้จริงๆ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะเราอยู่บริเวณด้านหน้าของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะท่านผู้ชม
แงนหัวหน้าหลวงตาไว้นะครับ
สตางค์วัตถุมงคลถ้าใครมีแล้ว
จับของถวายครับจับน้ำถวายครับ
นะถ้ารู้ตัวออกเลยนะครับนะ
สาธุครับ สาธุครับสาธุครับสาธุครับสาธุแงนหัวหน้าหลวงตาครับหัวน้ำก้มครับหัวหน้าหลวงตาไว้ครับ
ตัวไว้นะครับไม่ต้องก้มนะยืดตัวไว้ยืดตัวไว้ไม่ต้องก้มนะครับ
แงนหัวหน้าหลวงตาไว้นะครับก้มหน้านะครับ
กระเป๋าสตางค์วัตถุมงคลถ้าใครมีรู้ตัวออกเลยนะครับนะถ้าไม่
หัวหน้าหลวงตาไว้นะครับก้มหน้านะครับสาธุ
โอ้โหแล้วนี่ฮะแน่เด็กและเยาวชนก็มากันนะฮะปลูกฝังให้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนากันเป็นอย่างดีอ้าวสองมือจ้ะ
เคาะ
แหม ประเคนของสองมือเลยจ้ะ
แงนหัวหน้าหลวงตาไว้นะครับ
หลายคนหลายท่านก็ยังแหมประเคนกันมือเดียว อ้าวสาธุพนมมือด้วยลูกอ้าว
แงนหัวหน้าหลวงตาไว้นะครับ
แม่ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะจากสภ.เมืองแพร่ มาอำนวยความสะดวกนะฮะมาอำนวยการจราจรกันจริงๆรถก็ไม่ได้ตรงได้ติดอะไรหรอกแต่ว่าท่านก็มานะฮะแหมมาด้วยจิตอาสาจริงเจ้าที่ตำรวจ มาด้วยความเต็มใจกันจริงๆนะฮะ
ออกเลยนะครับนะ
จริงๆแล้วเจ้าที่อาสาสมัครก็คอยดูแลเรื่องการจราจรอยู่แล้ว และรถก็ไม่ได้ติดนะฮะเพราะเราวิ่งกันอยู่เลนซ้ายนะฮะเลนขวานี่วิ่งกันได้สบายๆ
น้ำนะครับจับน้ำไว้ลูก จับน้ำไว้นะหนูให้หลวงตาเคาะไหมลูกถอดออกหมวก
ถอดหมวกลูก
กระเป๋าสตางค์วัตถุมงกระเป๋าสตางค์วัตถุมงคลอย่าให้หลวงตาเคาะนะครับนะ
ถอดหมวกด้วย
แขนพนะต้องนะครับ ต้อง
แม่และที่ต้องบอกเลยว่าความศรัทธานี่มีกันทุกเพศทุกวัยจริงๆนะฮะลูกเล็กเด็กแดง เด็กมัธยมเด็กประถมยันเด็กมหาลัย
จับน้ำถวาย
แล้วก็คนแก่คนเฒ่านี่ก็มากันโอ้โหนั่งรอกันนี่ต้องบอกเลยว่า เยอะจริงๆนะฮะ โอ้ล่องกาดครับวัดล่องกาดฮะ
จับน้ำจับ
เมื่อสักครู่นี้ก็ขับรถนะฮะ มาเปิดกระจกถามว่าพักวัดไหนเราก็บอกไปแล้วว่าวัดล่องกาด แม่แสดงว่าไม่ได้เป็นแฟนคลับของทั่วไทยนิวเพราะถ้าเป็นแฟนคลับทั่วไทยนิวจะรู้เลย รู้ลึกรู้ไวรู้ก่อนใครฮะและรู้จริงด้วย
อย่างเดียวครับต้องก้มกราบ
ดูโทรศัพท์ไม่ได้ขับรถอยู่
ย้ายพอหน้าหลวงตาพอหน้าหลวงตาสาธุสาธุพอหน้าหลวงตานะครับต้องก้มกราบนะครับ
ตัวตรงๆนะครับตัวตรงๆไม่ต้องโน้มตัวกลับนะครับ
สาธุครับ สาธุครับ เห็นหน้าพอหลวงตานะครับ
เดี๋ยวล้มลูกเดี๋ยวล้ม สาธุโอ้ วิ่ง
มา
โอ้ ทันพอดีนะครับ
สาธุครับสาธุ สาธุครับเอาวางบนน้ำเลยครับ
ถวายเป็นสะพานบุญก็ได้นะครับ นั่งตัวตรงๆไม่ต้องน้อมกราบนะครับไม่ต้องน้อมกราบไม่ต้องจับหลวงตานะครับ
และขณะนี้เนี่ยเราก็ อยู่กันบริเวณด้านหน้าสำนักบริการ เป็นสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่13แพร่นะฮะ
สาธุครับ สาธุครับ เห็นหน้าพ่อหลวงตานะครับผมต้องก้มหน้านะครับ
เอาหมวกออกนะครับปล่อยมือหมวกแล้วมือถืออะไรครับมือถืออะไรแบงค์ร้อยออก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ท่านไม่รับปัจจัยฮะ แม่หลายคนก็ถวายด้วยความศรัทธานะฮะด้วยความไม่รู้ก็ต้องบอกกันนะครับ ว่าหลวงตาบุญชื่นเนี่ยนะฮะท่านไม่รับปัจจัยนะฮะถวายไม่ได้เงินนะฮะ ไม่มีน้ำดื่มไม่มี ดอกไม้มาถวายก็แหมมากราบไหว้ขอพรเฉยๆก็พอ
จับของจับน้ำถวายครับยกขึ้นครับสาธุครับสาธุครับยกขึ้นครับสาธุครับ สาธุสาธุ
แล้วผมจะบอกเลยฮะว่าท่านแข็งแรงมากนะฮะสังเกตนะฮะเวลาท่านเดินธุดงค์เนี่ยท่านจะต้องหันซ้ายนะฮะ เดินตะแคงนะครับมือขวาของท่านเนี่ย ถือไม้รับประเคนนะครับที่พันด้วยผ้ารับประเคน นะฮะมัดหนังยาง เป็นเหมือนงวงช้างเล็กๆนะฮะคอยเคาะหัวให้พรแล้วก็คอยเคาะของรับประเคน คิดดูนะฮะเคาะหัวทีหนึ่งแล้วก็เคาะของทีหนึ่งอย่างนี้คนไม่รู้กี่หมื่นวันวันหนึ่งจะเมื่อยขนาดไหนแม่แต่ท่านก็ไม่เคยบ่นนะฮะและท่านก็ไม่เคยล้า แม่ต้องบอกเลยเอาเดี๋ยวเราลองกันมั่งก็ได้นะเคาะบนทีล่างทีเนี่ยสัก100 ครั้งดูที่จะล้ามือกันไหม แม่แต่หลวงตานี่ ไม่มีบ่นนะฮะแล้วก็ไม่มีเหนื่อยล้ายิ้มได้ตลอดนะฮะแม้ท่านจะเหนื่อยแม้ท่านจะไม่สบาย ขนาดเดินแดดร้อนๆนะฮะถนนลาดยางนี่โอ้โห40 องศา41 องศา ใส่รองเท้าผ้าใบยังพองแต่ท่านเดินนะฮะ โดยที่ไม่สะทกสะท้าน เท้าเป็นแผลท่านก็เดินเท้าเจ็บท่านก็เดิน โอ้โหต้องบอกเลยว่าท่าน สละแล้วจริงๆนะฮะ แล้วก็เป็นพระธุดงค์ องค์แรกนะฮะที่ออกจาริกธุดงค์โดยที่มีผู้ที่ ศรัทธาเนี่ยกันเยอะมากมายจริงๆ
สาธุยกน้ำถวายนะครับยกน้ำถวาย
นะและนี่คือ หน้าหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทยฮะของชาวเมืองแพร่ ที่จะต้อง จารึกไว้นะฮะ
จับน้ำนะครับจับน้ำสาธุครับสาธุครับ
ในหน้าประวัติศาสตร์ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของชาติไทยที่มีพระธุดงค์
หน้าพอหลวงตา
วัย 72 ย่าง 73 ปีเนี่ยเดินธุดงค์จากจังหวัดนครพนม มาสู่จังหวัดเชียงรายและขณะนี้เนี่ยท่านกำลังเดินธุดงค์กลับ ผ่านจังหวัดแพร่นะครับ เพื่อกลับนครพนมแหมต้องบอกเลยว่า วันนี้เนี่ยนะ ชาวเมืองแพร่นี่โชคดีจริงๆหลายจังหวัดเนี่ยแหมไม่ได้ผ่านนะฮะไม่ได้อยู่ในทางผ่าน ก็ได้แต่อนุโมทนาบุญกันผ่านทาง Facebook
ถวายครับสาธุครับ
นะฮะ
ยกน้ำถวายครับสาธุครับ สาธุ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 ยกน้ำถวายครับ สาธุสาธุสาธุครับสาธุสาธุสาธุครับ ยกน้ำถวายแล้วครับ
และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะท่านผู้ชม
อันนี้จับถวายก็ได้ครับ สาธุครับสาธุ
แม่ต้องบอกเลยว่าวันนี้นี่นะ
แหงนหน้าพอหลวงตาก็ได้นะครับต้องก้มหน้านะครับ
แดดร่มลมตกจริง
ครับจับ
ๆอ่ะก็เหลือระยะทางอีกไม่ถึง4 กิโลแล้ว
ยกถวายครับถ้าไม่
สวัสดีฮะ
สาธุสาธุแหงนหน้าพอหลวงตาไปเนอะ พอหน้าหลวงตาไปครับต้องก้มหน้าครับ แหงนหน้าพอหลวงตานะครับ สาธุจ้าสาธุจ้าสาธุ แหงนหน้าพอหลวงตานะครับสาธุครับ พอหน้าหลวงตาไปนะครับสาธุสาธุสาธุต้องก้มกราบนะครับ แหงนพอหน้าหลวงตานะครับก้มกราบนะครับสาธุครับสาธุครับ แงนหน้าพอหลวงตานะครับแงนหน้าขึ้นนะครับไม่ต้องก้มครับแงนหน้าขึ้นครับสาธุสาธุสาธุครับ แงนหน้าขึ้นสาธุ จับหน้าถวายครับจับหน้าถวายครับสาธุครับสาธุสาธุสาธุครับ
ยกน้ำหลวงตามาแล้ว
จับน้ำถวายครับสาธุสาธุ สาธุสาธุครับ
ต้องก้มตัวนะครับนั่งตัวตรงๆเดี๋ยวถอยหาหลวงตาผมไม่ได้เนอะถอยตรงๆนะครับ
หน้าขึ้นหน้าหลวงตา สาธุ
ตัวตรงๆนะครับไม่ต้องก้มหาครับ
ตรงนะครับ แงนหน้าพอหลวงตาแล้วครับไม่ต้องก้มหน้าครับรอหน้าหลวงครับสาธุครับสาธุยกหน้าถวายครับสาธุครับ
สวัสดีทุกท่านนะฮะ ที่ยังคงติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิว แล้วก็อีกหลาย ๆ เพจนะฮะรวมถึงสถานีทีวีออนไลน์ต่าง ๆ นะฮะที่นำเสนอ ผ่านทางเพจทั่วไทยนิว
แงนหน้าพอหลวงตา
มาต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเราเป็นสื่อสาธารณะนะฮะที่ นำเสนอเรื่องราวของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ เรานำเสนอกันอย่างฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็อนุญาตให้นำลิงก์สัญญาณนะฮะไปออกอากาศได้ทุกช่องทางนะฮะรวมถึงดูดคลิปไปลงใน YouTube ก็ยังได้นะฮะ จะได้มีรายได้กันนะฮะช่อง YouTube ช่องไหนอยากจะเอาไปก็ไปขออย่างเดียวให้ ลงเครดิตทั่วไทยนิวให้ด้วยนะฮะ เรายังคงยืนหยัดที่จะ รับใช้พี่น้องประชาชนนะฮะนำเสนอกันอย่างฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่คิดจะมาหารายได้ แม่หลายคนเนี่ยขับรถเปิดกระจกนะฮะ แล้วก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูป แม่ต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่หาดูได้ยากจริงๆ แม่ความศรัทธาเนี่ยนะฮะ หลั่งไหลกันมาโดยไม่ได้นัดหมายจริงๆ และขณะนี้เนี่ยเราอยู่กันบริเวณบ้านพญาชัยบูรณ์ ตำบลนาจักรอำเภอเมืองนะฮะ ซึ่งหลุดจากตำบลนาจักรอำเภอเมืองไปนี่ก็จะเข้าเขต ของตำบลล่องกาดนะฮะอำเภอสูงเม่น ก็อีกไม่กี่กิโลแล้ว
เห็นหน้าพ่อหลวงตาไว้นะครับ
จับผ้าหลวงตานะครับ
พอหน้าหลวงตาไว้นะครับบนตะก้มนะครับเห็นหน้าพ่อหลวงตานะครับ
โอ้โหนี่ฮะแหมนำ
เห็นหน้าพ่อหลวงตานะครับบนตะก้มนะครับเห็นหน้าพ่อหลวงตานะครับ
สิ่งของต่างๆมาถวายพระธุดงค์กันนะฮะโอ้ตั้งจิตอธิษฐานกัน
เห็นหน้าพ่อหลวงตานะครับสาธุครับสาธุครับสาธุ
นะฮะ และข้างหน้านี่ก็ยกของนะฮะโอ้โหอธิษฐานกันแล้ว
เห็นหน้าพ่อหลวงตานะครับยกขึ้นเลยครับยกขึ้นถวายครับ
นะครับแหมนู่นมองไปนู่นสุดลูกหูลูกตาเลยนะฮะท่านผู้ชม
เห็นหน้า
ก็น่าจะถึงนะฮะนั่งรอกันถึงแยกบ้านฝ้ายกันแล้วมั้ง เมื่อสักครู่นี้ก็เกือบถึงแล้วนะฮะผมผ่านไปดูวัดมา
เห็นหน้า สาธุครับ ก้มครับเห็นหน้าพ่อหลวงตานะครับสาธุครับ เห็นหน้าพ่อหลวงตาครับยกของถวายครับยกสองมือครับยกสองมือครับยกสองมือครับยก
อย่าโดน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 หลวงปู่
แนะนำหน่อยครับแนะนำ
อย่าโดนฮะอย่าโดนฮะไม่เหมาะสมนะครับ
แนะนำหน่อยครับแนะนำหน่อย
ไม่ได้
ยกถวายหลวงตานะครับ
แหมวิ่งเอาผ้ามาโยนตรงขาพอดีเลยเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวก็ไปโดนท่านก็เป็นบาปเป็นกรรมซะอีก
ครับยกน้ำถวายหลวงตา
ไม่ต้องกราบนะครับอย่านำปัจจัยถวายนะครับ โอ้โหนี่ฮะนำถังสังฆทานมาแหมขอชื่นชมจริงๆ
อย่าจับขาอย่าจับผ้ารอหลวงตานะครับ
มาเซลฟี่กับพระนะฮะอีกเมตรเดียวจะถึงหลวงตาอยู่แล้ว โอ้โหภาพสวยๆทั้งนั้น พี่พวกขายเนี่ยพี่ไปขายไกลๆหน่อยเดี๋ยวเขาก็ว่าเป็นลูกศิษย์หลวงตามาขาย นะไม่จำเป็นต้องมีผ้าก็ได้นะเขาไม่ได้มีข้อจำกัดนะ พี่ที่ขายเนี่ยพี่ไปขายไกลๆหน่อยนะ มันไม่จำเป็นเลยต้องเอาผ้ามาเนี่ยนะเป็นความเชื่อผิดๆไม่มี หลวงปู่ท่านไม่ได้มีข้อบัญญัติว่าต้องมีผ้ามีพวงมาลัย มาขายกันข้างหน้าเงี้ยคนเขาไม่รู้นะเขาก็ว่าเป็นลูกศิษย์ของหลวงตานะครับ ก็ต้องบอกกันให้เข้าใจก่อนนะฮะไม่ได้มีลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์หลวงตาไม่ได้มาหากินทางนี้ หลายคนก็ inbox มาถามนะฮะแหม่ขายเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของหลวงตาบุญชื่นหรือเปล่า ไม่มีนะฮะต้องบอกไว้ก่อน ไม่ได้มีผ้าก็ได้นะฮะกราบไหว้ขอพรเฉยๆก็ได้นะครับไม่ได้มีข้อบัญญัติว่าต้องมีผ้านะฮะท่านผู้ชมต้องฝากนำเรียนกันด้วยนะฮะแล้วก็ฝากสื่อในจังหวัดแพร่เนี่ย ประชาสัมพันธ์กันด้วยนะฮะ มาขายผ้านะฮะขายพวงมาลัยเนี่ยไม่ได้เป็นลูกศิษย์ของตาบุญชื่นนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีข้อบัญญัติว่าจะต้องมีผ้ามาปูนะฮะ เป็นความเชื่อผิดๆนะฮะหลายคนเนี่ยก็ยังนำผ้ามาปูกันแม่ท่านนี่เดินเนี่ย ความร้อน 40 องศานะฮะถนนลาดยางเนี่ยท่านก็เดินมาแล้ว หลายคนก็นำผ้ามาปูเพื่อจะเป็นสิริมงคล ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลแต่ว่าก็ทำให้ กลุ่มคนหนึ่งเนี่ยฮะนำผ้ามาขายแล้วก็อ้างว่าจะต้องปูผ้าให้หลวงตาบุญชื่นท่านเดินนะฮะก็ต้องฝากพี่น้องประชาชนไว้ด้วยว่าไม่ได้เป็นความจริงแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับหลวงตาบุญชื่นแต่อย่างใดนะฮะ หลายคนก็บอกว่าเป็นลูกศิษย์มั่งละนะฮะ แม่เดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดเพราะหลวงตาบุญชื่นเนี่ยไม่รับปัจจัยลูกศิษย์ก็ไม่รับและลูกศิษย์ก็ไม่ได้มีการมาขายของอะไรนะฮะ แม่ก็ต้องบอกกันซะหน่อยมาหากินกันต่อหน้าเลยนะฮะแม่ พวกนี้นี่อาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดนะฮะว่าเป็นลูกศิษย์ของหลวงตาหรือเปล่ามาขายผ้าขายพวงมาลัยนะไม่ใช่นะครับต้องบอกกันก่อน ผมเห็นผมก็ว่าเลยล่ะ นะฮะเพราะว่ามันไม่เหมาะสม
เจ้าหน้าที่ครับ